เราจะก้าวต่อไปข้างหน้าถึงแม้ว่ามันจะช้าแต่ก็ดีกว่าเราถอยหลังหรือหยุดนิ่งกับความฝันของเราครับ สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายในเรื่องการเลิกสัญญาตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดหกครับผมผมขออนุญาตยกเป็นหลักที่หนึ่งเป็นตัวแพทเทิร์นตัวบทบัญญัติมาตราสามแปดหกดังกล่าวซึ่งบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาโดยข้อสัญญาหรือโดยบทบัญญัติแห่งกฎหมายการเลิกสัญญาเช่นนั้นย่อมทำด้วยแสดงเจตนาแก่อีกฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาดังกล่าวมาในวรรคก่อนนั้นท่านว่าหาอาจจะถอนได้ไม่ ผมขออนุญาตเป็นหลักที่สองตามในแห่งคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งท่านได้วางหลักการเอาไว้นะครับท่านได้วางหลักพร้อมคำอธิบายไว้ว่าการเลิกสัญญานั้นนะครับกำหนดสิทธิ์ไว้อยู่สองประการดังในมาตราสามแปดหกแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือสิทธิที่หนึ่งก็คือ สิทธิตามข้อสัญญาก็คือเวลาทำสัญญาทำ paper กันนะครับก็จะมีกำหนดสิทธิในการเลิกสัญญาโน่นนี่นั่นมีข้อตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้สามารถจะเลิกสัญญาถ้าเกิดว่ามีเหตุโน่นเหตุนี่นะครับ สิทธิที่สองคือสิทธิตามกฎหมายก็อย่างเช่นว่าสัญญาเช่าซื้อก็จะมีการเลิกสัญญาตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าเจ็ดสามมาตราห้าเจ็ดสี่แล้วก็ เลิกสัญญาตามบทบัญญัติทั่วๆไปก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเจ็ด สามแปดแปด สามแปดเก้าก็หลักการก็จะต่อเนื่องกับการเลิกสัญญาตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดหกที่กล่าววันนี้นะครับซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาได้วางหลัก การต่อเนื่องดังกล่าวว่าในกรณีที่การเลิกสัญญานะครับทำไม่ถูกต้องนะครับและก็ ไม่ให้คู่สัญญาเนี่ยใช้สิทธิการเลิกสัญญาตามอำเภอใจ คือต้องเป็นตามหลักกฎหมายดังกล่าวในการเลิกสัญญาถึงจะเป็นการเลิกสัญญาโดยชอบก็มี case study อย่างเช่นว่าสัญญาเช่านะครับ เช่าอสังหากันนะครับ ก็ ผู้เช่านะครับเขาก็วางเงินค่าเช่าล่วงหน้าตามธรรมเนียมทั่วไปแล้วก็อยู่เขาอยู่ไม่ครบกำหนดสัญญาเช่าเขาก็ขนของไปแล้วเขาก็แจ้งหนังสือแจ้งมาว่าเขาจะเลิกสัญญาเช่าตรงนี้ ก็มีเรื่องมีความกันเขาฟ้องเอาเงินค่าเช่าที่วางล่วงหน้าคืนผู้ให้เช่าเขาก็สู้คดีไปเขาบอกว่าการเลิกสัญญาไม่ชอบถือว่าสัญญายังมีผลอยู่คู่สัญญาต้องปฏิบัติตามสัญญาคือต้องจ่ายค่าเช่านะครับก็คือเงินที่เก็บล่วงหน้าดังกล่าวเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับไม่ต้องคืนเขาชนะคดีครับคำพิพากษาศาลฎีกาก็บอกว่าในการเลิกสัญญาดังกล่าวของฝ่ายผู้เช่าอ่ะ มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ๆก็จะขนของไปแล้วก็ ก็จะบอกว่าถือว่าเป็นการเลิกสัญญากันไม่ได้หรือว่ามีหนังสือแจ้งไปก็จริงอยู่แต่ว่าทางผู้เช่าเขาไม่ได้ยินยอมด้วยนะครับ อยู่ไม่ครบกำหนดเขาก็มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนั้นด้วยเงินที่วางล่วงหน้านะครับ อันนั้นเป็น case study นะครับแล้วก็มีหลักการต่อมาซึ่งผมขออนุญาตวางหลักเพิ่มอีกสักนิดนึงก็คือในเรื่องของ การเลิกสัญญานะครับในกรณีที่ มีการกำหนดระยะเวลากันนะครับปฏิบัติปฏิบัติตามให้ชำระหนี้เป็นงวดนั่นงวดนี่แล้วแต่นะครับแต่มาถึงเวลาแล้วทาง ผู้ที่จะต้องจ่ายงวดอย่างอย่างเช่นว่ามี case study ครับมีเป็นความกันสัญญาจะซื้อขายที่ดินนะครับเขาจ่ายค่างวดตามสัญญาจะซื้อ ที่ดิน ดังกล่าวล่าช้า เลยกำหนดเวลาแต่ทางผู้จะขายเขาก็รับเงิน คำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่าถือว่าคู่สัญญาไม่ถือว่าสาระสำคัญในเรื่องของระยะเวลาในการชำระงวดดังกล่าวนะไม่เป็นสาระสำคัญ ถือว่าสัญญายังไม่เลิกกันนะครับ ถ้าจะเลิกสัญญากันต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดหกดังกล่าวนะครับ คือในเรื่องของหลักการเลิกสัญญามีหลายหลักนะครับท่านก็ตรวจสอบเช็คก่อนเพราะว่าเวลาที่จะใช้สิทธิทางศาลนะครับมันก็ต้องดูก่อนว่าจะฟ้องตามสัญญาหรือจะฟ้องในฐานะที่เลิกสัญญากันแล้วนะครับผม มันส่งผลต่อ การแพ้ชนะและก็ค่าเสียหายด้วยนะครับสวัสดีครับเป็นการกล่าวคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับผม